สวัสดีจ้าพี่น้องมา เช้านี้ ล้างหน้าไปนั่นกินข้าวต้ม แม่เซ็ตหน้าให้แล้วพี่น้อง หนาว หนาวหนาวออกจากบ้านบ่ได้ พอดียายเพิ่นมาถามข่าวเพิ่นเห็นเมื่อวานโอ้ยโอ้ยเฮียเฮีย เพิ่นเห็นป่านนี้เพิ่นเอานมเอาหยังมาถามข่าว เมื่อเช้าเพิ่นเลยตักข้าวต้มให้ ไปให้ยายซดแหน่ว่าซั่น
บ้านบ่ฮู้
ในบ้านเขาเจ้าบ่ฮู้กะคือว่าเนาะเราบ่ได้ไข้บ่ได้หนาวแหมพี่น้อง
บ่ได้ฮู้มันเป็นแต่แอวนาง
ที่ที่เรา เป็นก็คือเราเราเก็บช่วงเราที่เราไปไสบ่ค่อยได้แค่นั้น
เอาไม่ได้หรอก
ไอ้อะไร ผ้า
ผ้า
ผ้าเช็ดแม่
อืม
เอาไว้หันหลัง
ผ้าเช็ดปากบ่ บ่ทันรถเด้นี่
สองตัวตัวบนนั้น
ไปนำแม่มื้อนี่
สองตัวด้วยสามตัว
หน่อยกินข้าว ลูกสวยอยู่พี่น้องมันหนาว ก็เลยตื่นสวย เมื่อคืนเป็นบ่นอนแม่ว่า
ลูกสาวเพิ่นมาเพิ่นเลยบ่นอน
ลูกสาวเพิ่นมาส่องมึง
เพิ่นเลยบ่ยอมนอน เมื่อย ลูกอยู่เบิดคืนคืน
จนสิไห้ใส่กันบ่
อืม
อืมขอเอามันหนาว
มันน่าสมเลย
เหมือนยายสมเลย <laughs> ยายสมก็ขอมังสี่ซะวะ
กินกิน
เอาใส่ตะกิน
เออมันไปนะพร้อมคอย
บ่ขยะ
ฮะ บ่ค่อยอยากก็ต้องกิน
บอกตาหาแน่เด้อ ม่านไปพ่อแม่นบ่ทันดอก ให้แม่ไปส่งเอามื้อนี้
ลูกสวยมันเย็นพี่น้อง
พ่อบ่
กินได้
บ่เขากินข้าวแล้ว อืม เอาลงไปหั่นละแม่เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปแล้ว
กินบักส้มได้บ่
ได้ หนูกินไก่ให้มันหมดซะก่อนค่ะสัน ถ้ากินไก่แล้วเอาข้าวออกไปเทให้หมาน้อย
ไอ้พิมพ์ไหมพิมพ์ไหน
ไปตลาด
ไปตลาด
ไปกับไผบ่
อันละมื้อ
เงยหน้าขึ้น
อิหยังอะ
น้ำมัน
เออ
แม่ตอนนี้มันไม่อยากให้หนู
ไปกินหลายเด้อ
ห่อนบ่
กินอ่ะ
บ่
มันน้ำมนต์บ่ร้อน
น้ำมนต์ น้ำมนต์มันบ่ฮ้อนเด้
น้ำห่อนผ้าบ่ได้บ่
ได้
<laughs> โอ้ยน้องบีเก็บคอ อากาศเย็นหลายแล้วอั่นแสบคอเก็บคอพี่น้อง
เมื่อคืนก่อนหนูสินอนไหนมันแสบจัง
น้องบีใส่เสื้อชุดนี้นอนเลยเด้เกงขายาวนี่ ชุดนี้นอนเลย
ยังบ่เปลี่ยนเลย
ผ้าพร้อมหัวเฮ้อ มันหนาวอันนั้นบ่ได้ ถ้าปานนี้ก็บ่อุ่นอยู่ เที่ยวดึงแต่เสื้อมันนั่นเวลาเรานอนเนาะเสื้อแขนยาวมันมันขึ้นมารัดอยู่คอ บ่ได้กินกาแฟ <laughs> แล่นนำรถนั่นแหล้ว <laughs> คาเล่นอยู่ติ
บ่ได้กินกาแฟเลยแล่น้ำรถหัว
เอาข้าวมาห่อไข่ที่มือ
เออ เออเดี๋ยวกินจะได้กินยา กินแล้วก็ไปเทให้หมาหน่อย
ก็อิ่มแล้ว มันมีตอนสุดท้ายปะ
ไปปลดออกเด้อพ่อใหญ่เอ้ยให้ช่วงให้เศร้า
หายหายออกหาย
มาถามจากหมอเพิ่นที่รักษา
เอ็นมันนั่นต่อกันให้มัน คิดออกให้มันได้ ช่วงได้เศร้า
ไปไว้ในตัวของเขาเด้อ
จ้ะ
เอ็นกับกระดูกมันเกี่ยวกัน
อาการ กวดออกแหน่เด้อลูกเอาผ้าเช็ดออกแหน่เด้อ เป็นจั่งใด เบิ่งลักษณะไข้ขึ้นบ่แม่
ก็ ลูกเองได้อยู่แต่ว่าก็ยังเจ็บอยู่แม่นบ่
เห็นหนูว่า
นึกเองได้ยังเก็บ
แต่ว่าลูกเองได้อยู่แต่ว่าก็ยังเจ็บ
กับเวลาเข้าห้องน้ำปล่อยบ่ได้พี่น้อง
มันเป็นอีหยัง
เอ็น สิเป็นหยัง เอ็นกระดูกเกี่ยวกัน อาเจ้าเฉพาะเฉพาะเจ้าของคิดออกได้ก็คิดออกนำ
อืม
ปลาสตาร์
อีพี่ไปตลาดก็ไป
เอา
อ้าวสามเทียล่ะ
ไปรถใหญ่ไปรถใหญ่
ไปรถใหญ่
ไปรับมือ
เออ
เออ
เดี๋ยวสิถามกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้พี่น้อง ตามไอ้ความรู้สึกเลาเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ไป
ตามความรู้สึก โอ้เสร็จแล้วมีการไปดมพร้อม <laughs> จักเสร็จหยังเขียวปลอม
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่นี่
บ่เหม็นนี่ล่ะ
บ่ก็ว่าอยู่
อิ่มแล้วนี่
มัน
เอาอีกบ่น้ำ
บ่
พ่อเอาไปกิน
กินยังไงกินยา
บ่แล้วจะพาแล้วกินยา
จักหน่อยมันบ่ทันได้แล้ว
สิมา กินแต่เช้าเฮ็ดจั่งใดแบนพอได้กิน ทอดข้าวต้มซื่อๆ เอ้ย
สั่งออกลูกสั่งออก ถ้ามันบ่ล่มก็ไคนี่มันลมตึงๆอยู่ เมื่อคืนก็ลมเด้เนาะแม่นบ่
เนี่ย ได้มายังกินนะอันแบน กินร้านติดเพื่อนทอง
มึงเต้นข้ามึงห่อนมึงอีแก่เสียบ่ไหน
บ่เกหนาว
หนาว
เอาไปนั่ง
จะ
เออใส่นี่ขึ้นเลยเพราะว่ามันมีสี เขาให้ใส่
อ๋อทำไมไม่เสียไว้ไหนล่ะ
เขาเลิกจากโมงหนึ่งกี่หลังเลย
จาก บ่ได้ถามครูไปฮอดจั่งสิไปถามเพิ่น กิจกรรมแปดโมงกว่าพู้น
ไม่อื่น
หือ
เขาไม่อื่น
มื้ออื่นน้องสอบ โอ๊ยเก็บคอ
มื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดแม่นบ่
มื้ออื่นยี่สิบหก แล้วเราก็มาอัปเดตให้เบิ่งยามมื้อเช้าสู่เช้าล่ะพี่น้อง
ยี่สิบแปดกระสอบ ยี่
ไผที่รอติดตามอยู่เนาะรอ ฟังข่าวคราวยายเป็นจั่งใดแหน่แต่ละมื้อละมื้อ น้องบีก็พยายาม อัปลงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ซุมื้อซุเช้า สามผืนพู้นเดะนี่ผ้าห่ม
แม่อีพื้นที่สามมัน
ให้เอนหลังซะก่อนนอนหลายเลาสิวิน
กินแล้วเขาบ่ทันให้นอนเลย
อืม
กดไหลย้อน จันทร์ ศุกร์สี่ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ สี่มื้อ ห้ามื้อวันอังคารยังไปฉีด
ยามมื้อเช้าเอา
วันยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง อังคารยังไป
เนาะ ไปะสำหรับมื้อนี้อาการก็ <laughs> สิว่าจั่งใดล่ะ
ใคร
กะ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 ไข้ขึ้นก็สุเทียอยู่เพราะว่าคันลูกกะลูกจังซี่เองค่อยที่ไปที่มา
พ่อเนี่ย
เพราะว่าเราเราก็ต้องปล่อยให้เลาทิกเอง
จังซี่แต่ว่าทางเก็บ ทางเก็บน่ะมันเก็บอยู่หม้องจังซี่ นี่มันว่าระบามันเก็บลงมาจังซี่มันจองเอ็นจองลงมานี่
อืม มันดึง
นี่ล่ะหม้องมันนั่นหม้องมันสิงอกันไว้
แม่น
อันนี้เล่า กับกระดูกกระดูกมันสิอยู่พี่ แต่ว่ามองมองนี่มองนี่เราเอาใหม่ๆนั่นเอาออกให้เราได้แล้ว
เอาออกได้แล้ว อันที่มันเกี่ยวน่ะเอิก
แต่ว่ามันมันเป็นกระดูกตัวนี้กับเอ็นมันเลยลงมาหนีเราแล้วว่ามันแท่ง
อืม
มันงอกันมันเราก็เลยเตี้ยเตี้ยเตี้ยเข่าว่าซั่น
คันไปบีบก็ย้านเลาเจ็บตื่ม
เจ็บ
เพราะว่าตอนนี้เลาก็ลุกยากอยู่พี่น้อง
แต่ว่ากะคันคันนั่นมากะคันนอนโรงพยาบาลเขาเจ้ากะจักสิเฮ็ดหยังตัวเฮ็ดหยังเราบ่บ่มีอิหยัง
แนวเลาบ่ได้ไข้บ่ได้ หนาวบ่แม่นว่าอันนี้
มันมีแต่ตัวเดียว
มันมันเป็นแต่เอ็นกระดูก
กับกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนเล่ามันก็กินยาของเราเราก็ไข้
ก็ ก็ทรงได้อยู่เนาะ
แม่น
เอาง่ายอาการก็ทรงตัวเลาล่ะพี่น้องก็พอทรงทรงตัว
เอ้าผู้เฒ่าเราผู้เฒ่า
อันนี้ได้ ผู้เฒ่า
เอาจ้อยจะงงแล้ว
บ่ได้เกี่ยวไปแม่มันไปส่ง
ฮะ
แม่ไปส่งเองบ่ทันรถดอกมื้อนั้นตื่นสวย
มันบ่ทัน เนี่ยไปพี่กันขอบพระคุณหลายๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ
บ๊ายบาย
ขอบพระคุณพี่น้องที่ห่วงใยถาม
บ๊ายบาย
ข่าวถามข่าวเข้ามานะไปผ่านพ้นบ๊ายบายสองนิ้ว
สองนิ้ว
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 เออ
ยายจะสู้
<laughs> ไปก่อน
ยายจะสู้
เออ <laughs> กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง